สวยหล่อกันทุกๆคนค่ะ ช่องวัน 31 ขนทัพดาราถ่ายปฏิทินปี 2567 ค่ะ ช่องวัน 31 นะคะ ขนทัพดารานักแสดงในสังกัดมาถ่ายปฏิทินกันแบบเต็มความสุขเต็มพิกัดค่ะ นำทีมโดยพระเอกรุ่นใหญ่อย่างป้องณวัฒน์นะคะ บีน้ำทิพย์ วิววรรณรส เจด เจดพิพัฒน์ ร่วมด้วยหนุ่มฟิล์ม ธนพัฒน์ ไบร์ท นรพัฒน์ ตรี นรพัฒน์ เลดี้ปาง สาวเบส รักวนี ปุ๊กลุกฝนทิพย์ รวมถึงดาราดาวรุ่งอีกหลายๆคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาเลส วาสิตา น้องอินเตอร์ รุ่งรดา เอิญเอิญเดอะสตาร์ น้องเพิร์ธ น้องเฟิร์น น้องแจม รัชตะ และคนอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้เก็บโมเมนต์มาฝากกันแล้วค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ